สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะไม่ได้มาสอนฟื้นฟูแบตแต่ว่ามาตอบคำถามหลายๆท่านนะที่ทักกันมาทาง inbox นะว่าเครื่องเสียงพลังแดดที่ผม ทดสอบวันนี้เนี่ยชุดนี้เลย ถ้าท่านเห็นคลิปของผมใน Facebook ก็จะรู้ดีนะว่าช่วงนี้ผมกำลัง ทดลองกำลัง หาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อยนะแล้วก็มาตอบคำถามของสมาชิกที่ถามกันเข้ามานะทั้งทางช่องทาง Messenger ก็ดีรวมถึงโทรมาถามก็ดีว่า ทำไมเครื่องเสียงพวกนี้มันถึงใช้ไฟจากแผงโซล่าร์เซลล์ได้โดยตรงนะทั้งที่ ผมก็ลองเสียบเป็นปลั๊กไฟนี่นะเนี่ยปลั๊กไฟของเครื่องขยายนะแอมจิ๋วเนี่ย เห็นไหมชัดเจน ว่าเขา ใช้ AC 220 โวลต์ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบอร์ดขยายพวกนี้มันจะมีวงจร จ่ายไฟอยู่ข้างในนะ ภาษาทางการเขาเรียกว่า power supply นะเขาจะมีวงจรอยู่ข้างในก็คือเราเสียบปลั๊กไฟเนี่ยเขาจะแปลงแรงดันให้ต่ำลงจาก 220 โวลต์เนี่ย ไปเป็นระบบ DC ก็คือเช่น 12 โวลต์ 24 โวลต์ตัวเนี้ยเขาถึง สามารถใช้ไฟเลี้ยงนอกอย่างเช่นแบตเตอรี่ต่อเนี่ยเสียบเข้าไปทางจุ๊บนี้นะ 12 โวลต์ 24 โวลต์นะ ซึ่ง วงจรของเครื่องขยายเนี่ยเขาใช้ไฟเป็น DC กระแสตรงนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้า วงจร power supply เนี่ย ทำงานโดยการจ่าย DC ก็สามารถใช้แผงที่มีแรงดันต่ำเนี่ย 12 ถึง 24 โวลต์เนี่ยใช้ได้ก็คือเป็นพวกแผงแรงดันไม่เกิน 25 โวลต์นะพวกแผง 100 วัตต์150 วัตต์อะไรพวกเนี้ยแผงที่มีแรงดันลอยอยู่ไม่เกิน 25 โวลต์เนี่ยใช้ได้นะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยที่ผมลองอ่ะเป็นแผง amorphous นะแรงดันสูง แผงหนึ่งก็อยู่ที่ 90 โวลต์ ผมอนุกรม 2 แผ่นเพื่อที่จะให้ไฟขึ้นไปประมาณเกือบ 200 นะได้ประมาณ 180 นะแล้วก็จ่ายเข้าทาง AC 220 โวลต์เป็นปลั๊กไฟเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะซึ่งวงจรจ่ายไฟเนี่ย ผมจะแกะให้ดูนะ วงจรที่ยังไม่ได้ประกอบนะ นี่ วงจรจ่ายไฟของแอมพวกเนี้ยเนี่ยแอมขยายพวกแอมจิ๋วอะไรทั้งหลายที่เราเรียกกันเนี่ยถ้ามีวงจรจ่ายไฟก็จะเป็นวงจรจ่ายไฟที่เป็น switching เห็นไหมนี่ ผมให้ดูเลยนะ ก็คือ switching เนี่ยเขาจะใช้ แรงดันไฟนะกระแสตรงในการทำงานแต่ว่า ไฟที่เราป้อนให้เนี่ยถ้าเราเสียบปลั๊กไฟก็จะเป็นไฟบ้านถูกไหมซึ่งเป็นไฟกระแสสลับเพราะฉะนั้นแล้วในวงจร switching เนี่ยเขาก็จะมีวงจรที่ เปลี่ยน จากแรงดันนะไฟฟ้าที่เป็นกระแสสลับเนี่ยให้เป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะโดยผ่านวงจร bridge นะตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมแล้วก็จะมีตัว capa ตัวใหญ่เนี่ยทำหน้าที่ในการกรองไฟนะถ้าท่านที่ศึกษาเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็จะทราบดีว่าเป็นวงจร rectifier นะแล้วก็ทำการ เหนี่ยวนำผ่านขดลวดเพื่อที่จะแปลงให้เป็นแรงดันไฟฟ้าต่ำลงมานะเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อ guideline ของวงจร switching เนี่ยมันทำงานด้วย DC นะ เพราะมันจะต้องเปลี่ยนจากไฟ AC ที่เราป้อนเข้าไปเนี่ย ไปเป็น DC เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราป้อน DC เข้าโดยตรงเนี่ยจึงไม่มีผลกับการทำงานเพราะถึงอย่างไรก็ดีวงจรเขาก็จะเปลี่ยนให้เป็นไฟ DC ด้วย วงจรของมันเองอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นจึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไม วงจรขยายชุดนี้ถึงใช้ไฟจากแผงโซล่าร์เซลล์ตรงได้ทั้งที่เป็น DC นะ แต่ก็ให้มีแรงดันสูงนิดนึงนะสักประมาณ190 200อะไรประมาณนี้นะอันนี้จบนะในการไขคำถามข้อที่1แล้วคำถามต่อไปคือถ้าวงจรจ่ายไฟประเภทอื่นที่ไม่ใช่เครื่องขยายอย่างเช่นเครื่องชาร์จโทรศัพท์วงจรเครื่องชาร์จแบตอะไรพวกนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้หมดครับเครื่องชาร์จแบตที่เป็นระบบ switching ใช้ได้หมดนะพวกเครื่องชาร์จ auto อะไรพวกนี้มีระบบฟื้นฟูอะไรต่างๆเนี่ยที่ขายกันในออนไลน์ทั้งหลายนะใช้ได้หมดนะ วงจรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น switching เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะสำหรับ การต่อจากโซลาร์เซลล์โดยตรงอันนี้เป็นคำถามข้อที่1ที่ถูกถามกันเยอะ แล้วข้อที่2ก็คือ ใช้แผงประเภทอื่นได้ไหมนะทำไมต้อง amorphous ต้องบอกอย่างนี้ amorphous เนี่ยมันเป็นแผงที่ให้แรงดันสูงนะ ก็คือหลักประมาณหลายสิบโวลต์จนถึงหลักร้อยโวลต์นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราใช้ amorphous เนี่ย1แผง ก็ประมาณ90โวลต์นะ2แผงก็ประมาณ180โวลต์นะ ก็เพียงพอที่จะใช้งานใน การเปิดเพลงของเครื่องนี้นะได้แล้วนะ ถ้าเป็น switching ตัวอื่นอย่างเช่นเครื่องชาร์จโทรศัพท์ที่ชาร์จ ต่างๆอุปกรณ์ switching เนี่ยสามารถทำงานได้ที่แรงดันต่ำตั้งแต่หลัก90โวลต์จนถึง240โวลต์250โวลต์ AC นะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรามองกลับกันก็คือเราจ่ายเป็น DC ล่ะ นะ มันก็ทำงานได้นะถ้าเป็นแผงประเภทอื่นเช่นแผงโพลี มันมีแรงดันอยู่ประมาณหลัก30โวลต์40โวลต์เราจะใช้จำนวนแผงที่มากกว่านะตั้ง นะในการตั้งให้ทำงานนะแล้วก็ในส่วนของ ทุนทรัพย์นะ ก็อาจจะสูงเกินไปนะถ้าเกิดว่าเป็น amorphous เนี่ยราคามันหลักร้อยต้นๆนะก็สามารถใช้งานได้แล้วอย่างที่ผม ลงคลิปไปนะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากทักกันมาเยอะนะแล้วก็ถือโอกาสมาตอบคำถามในคลิปนี้นะก็คือในเรื่องของ วงจรจ่ายไฟที่เป็น switching ใช้ได้ทั้งหมดแล้วก็ชนิดแผงไม่ได้เกี่ยงนะไม่จำเป็นต้องเป็น amorphous ครับ แผงอะไรก็ได้ที่ต่อแล้วแรงดันสูงขึ้นมาหลักร้อยโวลต์สามารถใช้กับวงจรจ่ายไฟที่เป็น switching แบบนี้ได้ทั้งหมดนะ นี่อันนี้ก็คือเป็นวงจรจ่ายไฟที่อยู่ในบอร์ดแอมป์ขยายนะอันนี้ตัวอย่างที่ผมยกเข้ามา นี่แอมป์ขยายที่ผมขายอยู่เนี่ยแกะกล่องมาให้เลยเนี่ย นี่แต่มันคนละรุ่นนะตัวนี้มันมีจอนี่มันมีจออยู่ นี่มีจอแต่ตัวนี้มันไม่มีจอนะผมประกอบไปแต่ว่ามันก็เป็นวงจรในลักษณะเดียวกันก็คือเอามาอธิบายได้หมดนะ ก็ตอบคำถามสำหรับสมาชิกที่ถามกันเข้ามารวมถึงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ช่องของผมนะ วิชาโซล่าร์เซลล์และฟื้นฟูแบตนะรวมถึง Facebook นะรวมถึงช่องทางอื่นๆที่ผมเอาความรู้ไปฝากกันนะโอเคประมาณนี้นะหากมีคำถามอื่นๆนะก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้หรือจะโทรมาถามหรือจะ message มาก็ยินดีรับ นะ รับฟังรับตอบนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้มืดแล้วนี่เก็บหมดแล้วกลางวันยังเปิดเพลงสนั่นอยู่นะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ